สวัสดีครับทุกคนครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม NEKOSHI อีกแล้วกับ Tomb Raider ภาคที่ 18 นะฮะ จริงๆที่เครื่องบินตกนี่ไม่ใช่เพราะเอ้ยเฮลิคอปเตอร์ตกไม่ใช่เพราะเรานะครับ ไม่ใช่เพราะเราเลยครับคือ มันมาบินในกลางพายุใช่ไหมล่ะยังไงมันก็ต้องมีปัญหาแล้วเครื่องบินอาจมีสิทธิ์ตกสูงฮะโอ้ยลาล่าไม่นะ นี่อุ๊ ไปอะไรไหม โอ้โหจับนม ไม่ใช่แล้วฮะก็เป็นการ CPR เองครับทำแล้วก็ หายปอดเองให้เพื่อฟื้นขึ้นมาแต่จริงๆ อยู่ดีมาถึงโอ้ หายใจได้แล้วฮะ แต่ผมว่าไม่ควรทำนะจากการประสบอุบัติเหตุจากแรงกระแทกแล้วอยู่ดีคุณมาผายปอดคุณมีสิทธิ์ทำให้ซี่โครงเขาหักได้นะฮะ แต่ก็ไม่รู้นะเป็นไปตามเกมตอนนี้ผมไม่รู้
It's them.
พวกมันอะ นี่ เอ้ยนั่นมันไมทัสเนี่ยแมทไทยกระสุนหมดฮะเอาไงดี เช่รถแม่งรอ ไม่ เฮ้ยรถยิงแมทไทย เช่ รถไม่ อย่าพิงอย่าเอ็นหลังถ้าเอ็นหลังแล้วมันจะลึก <laughs> รถ
I can't do this without you.
ฉันทำไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีคุณเราทีลาล่า
I'm sorry.
แปลว่าลาล่าชอบคนแก่หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ฮะเป็นเพื่อนกัน เธอทำได้
You're a Croft.
เธอคือครอฟนะ นี่ <laughs> รถตายครับทดสอบใน part ที่18นี้นะฮะก็จะมา เล่นกันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งแหละแล้วกัน นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Far Cry นะก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้ขอเล่น Tomb Raider ก่อนกำลังติด <laughs> ติดมากเลยเนี่ยเล่นประจำ
No.
ไม่
No.
โอ้รอดพิงไปแล้วฮะ สงสัยลึกไม่ใช่ละ
Are you okay, Lara?
Is she okay?
เธอไม่เป็น
Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
อ๋อเป็นเพราะลาล่าไม่ใช่เหรอ ลองคิดดูสิ
That's not fair, Reyes.
ไม่ใช่เหรอนะเลเยส
You're right.
ใช่
I shouldn't have said that.
ฉันไม่ควรจะพูดอย่างนั้น
It's just
ก็แค่
Croft.
รอดนะ
I don't know what we're gonna do without him.
จะทำยังไงถ้าเกิดไม่มีเขาไม่มีหิม เอ้ยไม่หิม
Let's just find someplace safe and make preparations.
เราต้องหาที่ที่ปลอดภัย
He died as a warrior.
เพื่อเตรียมตัวเขาได้ ตายอย่างนักรบแล้วล่ะ
We'll send him on his way.
เราจะพาเขากลับไปก็คือจะเอาศพกลับไปด้วยเองวันนี้ครับ เอาไม่บอกว่าจะเอากลับไปแล้วมาเผาทำห่านอะไรมั้ยฮะ จะรู้ไหมเนี่ย We bring him as one นะอ๋อก็คือเราจะคิดเหมือนกับว่าเขากับไม่รู้สิผมไม่เข้าใจว่า อาจจะเป็นสำนวนอะไรสักอย่างครับ bring him as one ก็คือว่าคิดว่าเราเป็นเขาเป็นพวกเราก็เขาเป็นพวกเราอยู่แล้วนี่ไม่เข้าใจ อะไรครับใครรู้ก็ช่วยบอกทีแล้วกัน
That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up.
เรือที่อยู่ตรงนั้นอ่ะท่านอาจจะซ่อม ได้
It's worth a shot.
ลองดูปะล่ะ
It doesn't matter. We're not getting off this island.
อะไรอยู่แล้วล่ะ เราออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
Come on, Lara.
เขาเดินนาน แล้วล่ะ
Don't talk like that.
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
We just gotta regroup,
เราแค่ต้องรวม กลุ่ม
come up with a plan, you know?
แล้วก็ ไปด้วย
You just don't get it.
พวกคุณน่ะไม่เข้าใจ
Any of you.
พวกคุณน่ะแหละ
Something won't let us leave.
ทุกมีบางอย่างไม่ยอมให้เราออกไป
Something. Lara, you need sleep.
แล้วล่ะ เธอควรจะต้องไปนอนสินะต้องพัก ใช่ป่ะ
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here.
ฉันไม่ยอมตายที่นี่หรอกเธอ
I'm fixing that boat and we're leaving.
เราจะซ่อมเรือเราจะหนี
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
คุณรู้ เกาะนี้ไม่ใช่เหรอ
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
ผมไม่เข้าใจแล้วทำไมคอไอ้นั่นมันต้องมี
I can't leave him yet. I need time.
สัญลักษณ์เป็น สารเคมีสักอย่างด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราจะ
You know where we'll be.
ดำเนินเนื้อเรื่องมาค่อน ข้างจะไกลนะครับ
Come down when you're ready.
ไม่รู้ ผมจะไปถึง part 20 หรือเปล่าเป็นอาถรรพ์
We won't go anywhere without you.
part 20ของผมนะตอนนี้ฟาคายก็ไปถึงแล้วแต่ว่า Tomb Raider นี่มันจะรอดไหม ก็ต้องมาดูกัน ไม่แน่อาจจะมี
Keep us close.
เก็บไว้ให้ดี นี่คุณซาแมนธานี่ก็เป็นผู้ถูกเลือกของเกาะนี้หรือเปล่า โอเคฮะแล้วเราจะทำไงครับ โอ้โห ทุกคนทิ้งเราอีกแล้ว ให้เราไปผจญภัยไป alone นะฮะ ไป solo mid lane นะทุย นี่กระดอทเอฮะ
Roth,
รอด
what am I gonna do?
ฉันควรจะทำยังไง
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
อ๋อ คือมีสัญชาตญาณนะ เธอต้องเชื่อมัน
No one leaves.
ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้
Storms.
พายุ
They're linked to the power of the Sun Queen.
ทุกอย่างเชื่อมกันเป็น พลัง
That's what's stopping us leaving.
ของ Power of Sun Queen นะ
The monastery has a ritual chamber.
Sun Queen นี่คืออะไร
If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there.
อ๋อ Storm Guard ครับ
A hidden river entrance. <sighs> The boat.
เรือ
I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
อ๋อ จะใช้เรือเพื่อเข้าไปยัง Ritual Chamber ฮะ เป็นห้องพิธีกรรม มีธนูอยู่ โจนาเลเยส
Jonah! Reyes!
save แป๊บ
Damn it.
Damn it
<sighs> I should have gone with them.
ฉันควรจะไปกับพวกนั้น อู้ได้ tactical pistol มาฮะ มันคืออะไรครับ ดูก่อน สองสอง โอ้ เพื่ออะไรอะ ไปไป รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ ทางไหนวะ มีอะไรให้เราสำรวจเยอะแยะอีกแล้วฮะ กล่องอะไร ก็มา ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะจบไปแล้วนะฮะ โอ้รั่วทุยทุย รั่วบ้านบอ บ้าบอครับ ขอสำรวจครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรให้ไม่ใช่ดิ นึกว่ามันจะจบไปแล้ว จบไปแต่เจอเฮลิคอปเตอร์หนีออกไปได้ใช่ไหม แต่ว่าเรื่องในเรื่องมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นนะครับ เจอ shotgun 33 แล้วไปประกอบ shotgun แป๊บ แต่ได้ shotgun ใหม่ครับ ก็ part นี้ถ้าเกิดเงียบเงียบไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ารู้สึก ว่าผมจะเพิ่งตื่นนะครับ
That's what Roth would have
ได้มาแล้วฮะ shotgun มันเป็นปั๊มเป็ดตรงไหนอยู่เนี่ย มาดูครับ เอาอะไรวะเนี่ย ไม่สนแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่าครับ ไอ้ ตูดตูดตูด กดคิวเพื่อดู ว่าไปที่นั่นนะครับ ตรงนั้นมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า GPS cache หรือเปล่าครับ โอเค มาถึงแล้ว ไปต่อนะ
Quietly, Lara. Oh shit.
No, it's too damn dark. They could be anywhere.
โอ้ยพวกนั้นแม่งก็ยังอยู่เนี่ย เห็ดครับ
Maybe I can just climb a tree and wait this out.
มี 2-3 คน
Fucking wolves. Hey, if you're hiding, come out. Show yourselves.
มันรู้เหรอว่าเราอยู่นี่
Better to give up now before the dogs find you. Come out, come out.
มายิงไม่โดนวะ part นี้เขาบอกให้ stealth นะเราควรจะต้อง stealth สักนิดหนึ่งเนี่ย
Ain't gonna find anyone up here.
ต้องการธนูเพิ่มปะวะ เก็บแบบ โอ้ย เงียบๆไว้ครับเงียบไว้ ไม่ควรเต็มเลยนะจริงๆ
Anything? No, nothing. Gotta keep looking.
เอาแล้วกัน โอ้ยไม่คิดว่ามันจะ stealth ขนาดนี้ถ้าเกิดเจอคงจะโดนลุมกันเลยทีเดียว เชียวเห็ดโอ้ยเห็ดเห็ด
Anything? Ain't gonna find anyone up here.
เนี่ยแดกเห็ดแดกเห็ด ศพใครอะ ศพกวางฮะ อ่าฮะ ไปทางบันไดเลยทุยสะพานครับไม่ใช่บันได เดินมาละเดินมาละ หันไป หลับไปถึงคน โหยไม่เห็นคุณจริงๆหรอ
Anything? Ain't gonna find anyone up here.
มีอะไรไหมนะโอ้มีเห็ดครับ ไม่กดนี่ไม่รู้นี่
Anything? No, nothing. Gotta keep looking. What?
เดินมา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  โอเคฮะตอนนี้เราก็เคลียร์ไป2ศพแล้ว นั่นด้วย โอเคฮะโอ้โหต้องกะระยะให้ดี นี่มีกล่องอะเงียบ ก็สำหรับ part นี้ part ที่18นะก็ขอสำรวจสักหน่อยเราก็จะเสร็จแล้วล่ะ
Just keep moving.
เงียบๆสบายๆฮะตอนนี้ อันนี้น่าจะมีทางประตูได้
I was on a crew that was sent to
โอเคขอเข้าไปดูหน่อยมีอะไรฮะ อิวอะไรวะเนี่ย
See any Oni? Yeah,
มีกล่อง ครับ
Look, I don't want to talk about it. Seriously,
เปิดเพื่อ
what did you see? Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right?
salvage
I'm not going back. Even if Father Matthias orders...
โอ้มีตั้ง3 คนเอาไงดีวะ ขอเคลียร์ด้านล่างก่อนแล้วกัน ก็ตอนนี้นะสำหรับเอ้ยพูดอีกแล้ว ดูก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะ เอาเชี่ยยิงปุ๊บรู้เลย ลาล่าเป็นแม่คนเก่ง แม่หนู มึงยิงโดนหรือเปล่าเถอะ โอเคฮะเราจะเข้าไปในนี้กันวู้ เอิ่ม ตู้ เอา ไม่มีอะไรเนี่ยแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยยิงทีมันตื่นกันทั้งหมู่บ้าน โอเคครับสำหรับ part นี้ จบเลยไหม อะไรอ่ะ ก็นะ ก็ตอนนี้ขึ้นได้ครับลองขึ้นดูก่อน เดี๋ยวว่าสำหรับ part นี้ก็คงจะจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอสำรวจสักแป๊บครับสำหรับ part ที่18นี้สวัสดีครับ